สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลนะคะ ในรายการร้อนติดเทรนด์นะคะ สำหรับแฮชแท็กที่ร้อนติดเทรนด์วันนี้ก็คือต่อคิวเค้กร้านเนเน่นะคะสำหรับร้านเค้กของเนเน่นะคะ เดิมทีเนี่ยเขาก็ดังของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะคะ ก็ได้มีการรีวิวเค้กของน้องนะคะว่าอร่อยมากทำให้เค้กลอดช่องกับเค้กทุเรียนแล้วก็เค้กมะยงชิด ฮิตติดตลาดมากค่ะทำให้คิวจองอ่ะยาวไปถึงแบบหลายเดือนเลยนะคะ แต่ที่มันดังยิ่งกว่าตอน แต่ที่มันฮิตมากๆในตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่น้องไบร์ทอชิรวิทย์นะคะ มาประกาศตัวเป็นแฟนกับน้องเนเน่พรณพันธ์นะคะทำให้ กระแสเค้กก็เริ่มดังแต่ว่าก็ ยังไม่เปรี้ยงป้างมากนะคะ แต่มาเปรี้ยงป้างหนักๆจริงๆก็คือตอนที่น้องเนเน่เนี่ยนำเค้กลอดช่องอ่ะไปให้กับน้องไบร์ททาน แล้วน้องไบร์ทก็ตอนแรกน้องไบร์ทก็บอกว่าเขาจะลดน้ำหนัก แต่พอมีเค้กมาเนี่ยทำให้เขาต้องยกเลิกการลดน้ำหนักทันที หลังจากนั้นเนี่ยกระแสเค้กของเนเน่เค้กพวกเค้กมะยงชิดเค้กทุเรียนแล้วก็เค้กลอดช่องเนี่ยก็ดังมากเลยนะคะทำให้คิวตอนนี้เนี่ยยาวไปถึงเดือนสิงหาคมเลยค่ะ สำหรับการ ซื้อเค้กร้านของเนเน่นะคะเขาไม่มีหน้าร้านนะคะ ต้องไปต่อจองคิวกันในไลน์ ซึ่งการจองคิวในไลน์เนี่ยคือมันก็ได้ช้าเนาะ แล้ววันนี้ที่มันเกิดกระแสแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเพราะว่า ทางน้องเนเน่เนี่ยไปเปิดบูธที่ห้างพารากอน ซึ่งเขาจะเปิด หน้าร้านให้สามารถซื้อได้ทันทีเลยเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 1 พฤษภาถึง 31 พฤษภาคม หลายคนเนี่ยที่ไม่อยากไปรอคิวถึงเดือนสิงหาเนี่ยเขาก็ไปต่อคิวกันที่พารากอน คิวในยาว เป็นงูเลื้อยในทั่วห้างพารากอนเลยนะคะทำให้เกิดกระแสแฮชแท็กต่อคิวเค้กเนเน่วันนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าคิวยาวไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วท่านผู้ชมคนไหนอยากจะทานเค้กร้านของเนเน่บ้างคะ แล้วจะไปต่อคิวกันวันไหน อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้ก็คอยดูนะคะว่าจะมีร้อนติดเทรนอะไรบ้างที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ลูกตาลก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ